ณเวลานี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าแมนยูไนเต็ดคือทีมที่คงเส้นคงวามากๆทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกพวกเขามีวิธีการเล่นและวิธีการทำงานที่แตกต่างจากปีก่อนๆและผลลัพธ์ที่เห็นมันก็ดีตามไปด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ชายที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิธีการต่างๆเป็นใครไม่ได้ครับเอริก เทน ฮากนั่นเองครับทุกคน ที่ผ่านมาตั้งแต่กลางปีก่อนที่เทนฮากเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับจากทีมที่ชอบเล่นเกมโต้กลับกลายเป็นทีมที่เล่นเกมบุกตามปรัชญาของเอริก เทน ฮากและไม่ใช่แค่วิธีการเล่นเท่านั้นนะครับวิธีการทำงานหรือวิธีการจัดการต่างๆก็เปลี่ยนไปด้วย จากที่ทุกคนเห็นเทนฮากเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้มงวดเรื่องของการทำงานมากๆเขามักจะหาลู่ทางหรือวิธีการเนี่ยเพื่อให้ทีมก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในความเข้มงวดนี้มันแฝงไปด้วยหลักการและจิตวิทยาที่ทำให้นักเตะเนี่ยไม่ตึงเครียดจนเกินไปครับอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ผ่านในช่วงแรกของซีซั่นเกมที่สองในพรีเมียร์ลีกเกมนั้นแมนยูแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป สี่ศูนย์ สถิติหลังเกมเนี่ยบอกว่านักเตะแมนยูเนี่ยวิ่งน้อยกว่าเบรนท์ฟอร์ดถึง สิบสามจุดแปด กิโลเมตรวันนั้นเอริก เทน ฮากเนี่ยจึงลงโทษนักเตะให้วิ่งเพิ่มอีก สิบสามจุดแปด กิโลเมตรเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ของบทลงโทษครั้งนี้ก็คือเทนฮากเนี่ยได้ลงไปวิ่งกับนักเตะครับโดยเขาให้เหตุผลว่าเขามีส่วนที่ต้องรับผิดชอบในความพ่ายแพ้ครั้งนี้ และการกระทำดังกล่าวมันได้กลายเป็นจิตวิทยาเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆที่ทำให้เขาได้ใจนักเตะไปเต็มๆครับแถมยังส่งผลกับทีมเป็นอย่างมากด้วยเพราะหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นมาถึงวันนี้แมนยูแพ้ในเกมลีกไปแค่สามเกมเท่านั้นแถมสองในสามเป็นการแพ้ทีมคู่แข่งแย่งแชมป์อย่างซิตี้และ Arsenal ครับ และอย่างในความเข้มงวดของเทนฮากเทนฮากได้ตั้งกฎเอาไว้ห้าข้อนะครับซึ่งในห้าข้อนี้เนี่ยนักเตะทุกคนต้องทำตามอย่างเคร่งครัดข้อที่หนึ่งนักเตะจะหลุดจากทีมในทันทีหากมาซ้อมหรือมาประชุมสายข้อที่สองห้ามดื่มแอลกอฮอล์ก่อนเกมเด็ดขาดข้อที่สามต้องกินอาหารตามที่เชฟของทีมทำให้เท่านั้นข้อที่สี่ต้องตรวจค่าดัชนีมวลร่างกายในทุกๆเดือนเพื่อเช็คความฟิตและความพร้อมของนักเตะครับข้อสุดท้ายหากสงสัยเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยต้องเข้าไปคุยกับเขาก่อนก่อนจะไปคุยกับเอเจนต์หรือนักข่าว และกฎที่ว่าไปทั้งหมดเนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องที่ตั้งมาเล่นๆนะครับทุกคนเพราะมันมีเคสเกิดขึ้นให้เราเห็นกันแล้วครับเอาที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องของโรนัลโดที่แกไปเปิดเผยเรื่องราวภายในของสโมสรกับเพียร์สมอร์แกนจนทำให้แกเนี่ยต้องจบไม่สวยกับ Manchester United เลขเรื่องนะครับคือกรณีการมาประชุมทีมสายของมาคัสเรดฟอร์ดจนทำให้เขาเนี่ยต้องหลุดจากรายชื่อตัวจริงในเกมที่แข่งกับวูล์ฟแฮมป์ตันครับแต่ภายหลังเขาก็ออกมายอมรับนะครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของเขาเพราะวันนั้นเขาตื่นสาย ที่ผ่านมาสิ่งที่ผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์คนนี้ทำเนี่ยโอเคว่าอาจจะดูเข้มงวดไปบ้างครับทุกคนแต่มันเป็นการเข้มงวดที่ลูกทีมพร้อมที่จะเดินตามเขาครับ และมันเป็นความเข้มงวดที่ทำให้ผลงานของสโมสรเนี่ยดีขึ้น ตอนนี้แมนยูคือทีมเดียวที่มีลุ้นทุกถ้วยที่แข่งครับไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกคาราบาวคัพ เอฟ เอ คัพหรือแม้กระทั่งพรีเมียร์ลีกก็ตามครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าปีแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ แต่ลึกๆเนี่ยผมเชื่อว่าเกินความคาดหมายสำหรับแฟนผีแล้ว ก่อนจากกันเนี่ยผมมีคำถามซึ่งอยากจะถามแฟนผีนะครับสำหรับเอริก เทน ฮากมาถึงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเต็มสิบทุกคนให้กี่คะแนนครับ